สวัสดีค่ะเด็กๆครูหนิงนะคะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการเปิดเรียนของปีการศึกษา พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สัปดาห์นี้ครูหนิงจะมาสอนเด็กๆเรื่อง แรกรับประทับใจนะคะ ครูหนิงจะมาถามเด็กๆว่า เราทุกคนมีชื่อเรียกใช่ไหมคะ เรามีทั้งชื่อจริงและก็ชื่อเล่น ชื่อจริงส่วนใหญ่จะใช้เรียกเวลาคุณครูเรียกชื่อ แต่ชื่อเล่นเราจะเรียกกันในหมู่ญาติหมู่เพื่อน อย่างคุณครูหนิง คุณครูหนิงเนี่ยชื่อจริงว่าคุณครูอัชรานาคผิว เวลาเด็กๆหรือคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าครูหนิง เพราะครูหนิงคำว่าหนิงคือชื่อเล่นของคุณครู และก็มีครูอีกคนนึงคือครูรุ่น ครูรุ่นก็ชื่อเล่นว่าครูรุ่น และเด็กๆล่ะคะ มีชื่อเล่นกันทุกคนหรือเปล่า เด็กๆลองมาดูนะคะจำได้ไหมคะว่าเพื่อนของเราคนนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดูนะคะ เด็กๆดูเลยนะคะ ลูก รูปใครคะ รูปคุณครูหนิงค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ดูสิคะนี่รูปใครคะ จำได้ไหมคะลูก รูปใครคะลูก รูปคุณครูรุนค่ะ เก่งมากค่ะลูก รูปใครคะ รูปน้องดาวค่ะ รูปใครคะลูก รูปออกัส รูปใครคะลูก รูปออนิว รูปใครคะ รูปกาฟิล รูปใครคะ รูปวีโก้ รูปใครคะ รูปหมูแฮม รูปใครคะลูก รูปน้องเฟิร์ส รูปใครคะ รูปข้าวหอมเล็ก รูปใครคะ รูปอังเปา รูปใครคะ รูปวันใหม่ รูปใครคะ รูปทิชา รูปใครคะ รูปนำโชค รูปใครคะ รูปออกัส เห็นไหมคะ เด็กๆออกัสเรามีสองคนใช่ไหมคะนี่ออกัสเก่า รูปใครคะ รูปรีซอร์ รูปใครคะ รูปตาล รูปใครคะ รูปแมมมอส รูปใครคะ รูปฟ้าใส รูปใครคะ รูปข้าวตัง รูปใครคะ รูปข้าวตู เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ แต่ละคนมีชื่อเรียก และก็มีชื่อเรียกต่างๆกันไป เด็กๆจำชื่อเพื่อนของเราให้ได้นะคะ เวลาเราเล่นด้วยกัน เราจะได้ ทักทายกันและก็เรียกชื่อกันถูก วันนี้คุณครูจะมาสอนเพลงค่ะ สอนเพลงให้เด็กๆร้อง ให้เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งเที่ยวก่อน แล้วเด็กๆค่อยมาพูดตามคุณครูนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอครูจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เด็กๆชื่ออะไรเด็กๆบอกมาค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อออกัสเอาใหม่ค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอครูจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่ออะไรคะลูก ชื่อแมมมอสเก่งมากค่ะมาพูดตามกันสิคะ ชื่อของเธอ ฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทัก นักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอ ฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไร ขอให้บอกมา เวลาคุณครูร้องเพลงนี้คุณครูชี้ไปที่ใคร คนนั้นก็ตอบมานะคะว่าชื่ออะไร เพราะบางครั้งคุณครูอาจจะจำชื่อนักเรียนได้ไม่หมด เพราะนักเรียนมีหลายคนใช่ไหมคะ เวลานักเรียนบอกคุณครูต้องบอกเสียงดังๆ ให้ฟังชัด ให้เพื่อนได้ยินด้วย ให้คุณครูได้ยินด้วยนะคะ เพื่อนก็จะได้รู้ว่านักเรียนชื่ออะไร เวลาเจอนักเรียนเพื่อนก็จะได้เรียกถูก ทักทายกันถูกใช่ไหมคะ มาร้องพร้อมๆกันอีกหนึ่งเที่ยวค่ะ มาเลยๆค่ะเด็กๆค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เก่งมากค่ะลูกจำไว้นะคะ เรามีเพื่อนหลายคน และเพื่อนแต่ละคนก็มีชื่อเรียกต่างกันไป เราจำชื่อเพื่อนให้ได้ เวลาเรียกเพื่อนจะได้เรียกถูก เอ๊ะคุณครูนี่ชื่อครูอะไรคะ คุณครูหนิง ใช่ค่ะ และคุณครูอีกคนนะคะ ชื่อครูอะไร คุณครูรุน ที่นี่เรามีครูสองคนใช่ไหมคะ ครูหนิงกับครู รุน เก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆด้วย เด็กๆดูนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสี ภาพให้ตรงกับเพศของเด็กๆเอง เด็กๆเห็นไหมคะเนี่ย เป็นรูปใครคะเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เด็กผู้ชายใส่กางเกงผมสั้น อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ใช่ค่ะ เด็กผู้หญิงใส่กระโปรงผมยาว เด็กๆเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ระบายเพศมาอย่างเดียวนะคะ สมมุติว่าเด็กๆเป็นผู้หญิง เด็กๆก็ระบายรูปเด็กผู้หญิง ระบายมาให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้ชายก็ระบายเฉพาะรูปผู้ชายมานะคะ ไม่ต้องระบายทั้งสองรูปนะคะ ระบายเพศของตัวเองเท่านั้น ว่าเป็นเพศผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอามาส่งคุณครูนะคะ เด็กๆ วันนี้เราได้รู้จักเพื่อนๆของเราว่าชื่ออะไรแล้ว รู้จักแล้วว่าคุณครูชื่ออะไร เวลาเรียกเราก็จะได้เรียกกันถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ